สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนตะรงเกษตรพอเพียงนะครับ ผมวันนี้ก็เป็น อีกเช้าวันหนึ่งนะครับ ที่เรามาดูแลน้องหมูกันนะครับ ก็ วันนี้ผมจะนำถ่านนะครับถ่านไม้นี่แหละครับ ที่ใช้ ก่อไฟหุงข้าวนะครับ วันนี้จะนำมา ให้น้องหมูนะครับ กินนะครับ ก็จริงๆแล้วถ่านที่เราใช้ให้หมูกินเนี่ยมันเป็นถ่านผงนะครับหรือว่าเป็นพวกผงถ่านนะครับ แต่ว่า พอดี ช่วงนี้โควิดนะครับ <laughs> ระบาดผมก็เลยไม่กล้าออกไปซื้อตัวผงถ่านนะครับ เพราะว่าโซนที่ผมเอาผงถ่านอยู่ประจำใน โควิดมันแรงนะครับ ก็เลยไม่กล้าไปนะครับ พอดีก็มีถ่าน อยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ ก็เดี๋ยววันนี้จะนำมาตำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้ น้องหมูกินนะครับ วันนี้น้องนาเดียน้องนาเดียสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูกไหน สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ นะครับ ก็น้องนาเดียนะครับลูกสาวคนเล็กนะครับตามมาด้วยนะครับ ปกติจะลงมากันทั้งสองคนนะครับ <laughs> เล่นทานใหญ่เลยนะครับ โอเคนะครับคนพี่ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์อยู่นะครับคนน้องก็ตามผมมานะครับ ก็ถ่านนะครับ มันก็มีคุณสมบัตินะครับ ก็คือดับกลิ่นนะครับ แล้วก็ช่วยปรับสภาพนะครับ ดูดซับสารเคมีที่อยู่ในร่างกายได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับหลายๆบริษัทหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ทำมาจากถ่านนะครับ ชาโคนะครับหรือว่าชาโคนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผม วันนี้นะครับผมจะนำถ่านมาให้น้องหมูกินนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวไป ตำถ่านกันนะครับ ให้น้องหมูกินกันนะครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็จะมาตำถ่านกันนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นถ่านที่มีขนาด ใหญ่นะครับ ก็ใช้วัสดุง่ายๆนะครับ ให้มันแตกนะครับเพื่อนๆอ๋อนะ แตกนะครับ เล็กๆนิดนึง นะครับตามมันแตกนะครับ โอเค
แล้วจำกัน
นาเดียทำกัน ระวังโดนมือนะ นาเดียทำกัน นะครับโอเคนะครับ เราก็ได้ ถ่านในขนาดที่ ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า มันใหญ่ไปเนี่ยเดี๋ยว หมูก็จะเทะลำบากนะครับ แต่ว่าเล็กๆประมาณนี้ครับก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะนำไป โยนให้น้องหมูกินเลยนะครับเขาก็จะ คุ้ยเขี่ยตามพื้นแกลบนะครับ ก็เวลาเขากลับถ่ายออกมานะครับ มูลก็จะได้สวยด้วยนะครับเป็นผลผลิตของเรานะครับ เดี๋ยว เราไป ให้ถ่านกับน้องหมูกันเลยครับผม
ครับผมครับนี่ก็เป็นน้องหมูนะครับ ในคอกเล้าของผมนะครับ ก็ มีป่วยอยู่ 2-3 ตัวนะครับ ก็เนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนนะครับ หมูหลุมไม่ใช่ว่ามันจะไม่ป่วยนะครับ มันก็ป่วยได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เราจะมาโยนถ่านนะครับ ให้หมูกินกันเลยนะครับ โอเคโยนเลยโยนกันเลย โอเคโยนเลยโยนเลยเนี่ยโยนเลย นะครับน้องนาเดียโยนใหญ่เลยเอาโยนเลย โยนเลยครับเพื่อนๆตอนนี้หมูก็กำลังจะกัดเทะนะครับถ่านนะครับกินถ่านนะครับ ที่เราโยนให้ไปนะครับ ก็ชอบกันมากเลยนะครับ ก็จะลุกขึ้นมากินกันทุกตัวนะครับ นี่นะครับน้องนาเดียก็โยนถ่านไปนะครับ อันนี้ก็ชุดใหญ่ก็ กินถ่านนะครับ ชุดเล็กก็ให้กินเหมือนกันนะครับ นี่ชุดเล็กก็กำลังจะก้มกินถ่านอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ถ่านมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองนำถ่านนะครับ ไปให้น้องหมูกินดูนะครับ มันไม่เป็นอันตรายนะครับ ผมมันไม่เป็นอันตราย มันไม่มีสารเคมีนะครับ ก็ชาโคเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีคุณสมบัตินะครับ ในช่วย ในด้านของสุขภาพนะครับ ผมรายละเอียดก็เพื่อนๆสามารถที่จะหาข้อมูลได้นะครับ จากYouTube หรือว่าGoogle นะครับ ว่าสรรพคุณของถ่านมันเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะ นำมาให้น้องหมูกินได้นะครับ เพื่อที่จะ เสริมสุขภาพนะครับ ให้กับน้องหมูนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวนตารุงเกษตรพอเพียง ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำงานนะครับตามคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย